รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ท่านสามารถรับชมรายการนี้ด้วยระบบเสียงบรรยายภาพ
Amarin ทีวี
สนับสนุนโดย กองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง
โลโก้กสทช และกทปสขึ้นหน้าจอ
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะ
ภาพช้างกำลังเล่นน้ำ ภาพเสือโคร่ง ภาพฝูงกระทิง ภาพจระเข้ ภาพนกหลายชนิด ภาพสัตว์หลากหลาย ผืนป่า ลูกโลกวิ่งเข้ามาหน้าจอ ตัวหนังสือสีเขียววิ่งตามเรียงกันเป็น แก่งกระจานสู่มรดกโลก ภาพผืนป่าติดแม่น้ำมุมสูง เจ้าหน้าที่ใส่ชุดลายพราง เดินในป่าริมแม่น้ำที่มีโพรงหญ้า
การเดินเท้าสำรวจแกะรอย เป็นวิธีที่คณะสำรวจนำมาใช้ เพื่อหาเส้นทางการเดินของสัตว์ป่า เป้าหมายโดยหวังที่จะใช้เส้นทางที่มันเดินในการค้นหารัง
โขดหินมีน้ำขัง
พื้นที่ที่สำรวจ เป็นพื้นที่ติดแม่น้ำเพชรบุรี ซึ่งมีลักษณะเฉพาะเหมาะสมต่อการอยู่อาศัยและการวางไข่ของสายพันธุ์ที่อยู่คู่กับโลกนี้มาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ แต่วันนี้พวกมันอยู่ในภาวะวิกฤตใกล้สูญพันธุ์ ภารกิจของคณะสำรวจในครั้งนี้ คือการตามหารังจระเข้สยาม
เจ้าหน้าที่เดินแหวกโพรงหญ้า มองตามพื้นดินหาร่องรอย
จระเข้น้ำจืดหรือจระเข้สยามหรือจระเข้บึงตามธรรมชาติ จัดเป็นสัตว์ป่าที่อยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง หรือ Critically Endangered Species ตามบัญชีแดงชนิดพันธุ์ที่ถูกคุกคามขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ หรือที่เรียกสั้นๆว่า
ไอ ยู ซี เอ็น Red List โลโก้ ไอ ยู ซี เอ็น Red List
ซึ่งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานถือเป็นพื้นที่หนึ่งในไม่กี่แห่งของไทย ที่ยังพบประชากรจระเข้สยามตามธรรมชาติ
รูปจระเข้ในน้ำ
แก่งกระจานสู่มรดกโลกตอน จระเข้สยามแห่งลุ่มน้ำเพชรบุรี แม่น้ำเพชรบุรีมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาสูง ใกล้ชายแดนไทยเมียนมา โดยไหลมารวมกับแม่น้ำบางกลอยและลำน้ำสาขาต่างๆในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
แม่น้ำเพชรบุรีเป็นแม่น้ำค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าโดยตัวแม่น้ำหลักนี่มาจากแม่น้ำบางกลอย ซึ่งไหลจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ลงมา จบกับแม่น้ำเพชรบุรีอยู่ประมาณเหนือหมู่บ้านโป่งลึกบางกลอย ก็แม่แม่น้ำเพชรบุรีเองก็มีลำห้วยสาขาอีกหลายห้วยอย่างห้วยตะเกนโพตะเกนพาดู ก็ไหลมาจบกับแม่น้ำบางกลอยแล้วก็ไหลไปทางทิศตะวันออก มาลงเขื่อนแก่งกระจานก่อนลงเขื่อนแก่งกระจานก็จะมีห้วยแม่ประโดนอีกห้วยแม่เสลียงที่ไหลมาบรรจบอีก เพราะฉะนั้นลุ่มแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยเลยค่อนข้างเป็นลุ่มน้ำค่อนข้างใหญ่ครับก็อำนวยประโยชน์ให้กับคนในระดับภาคเนี่ยได้สบายครับ
ทุกๆปีในช่วงเดือนมิถุนายน เป็นช่วงการวางไข่ของจระเข้สยาม คณะสำรวจที่เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างฝ่ายวิชาการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า ดับเบิลยู ซี เอส ประเทศไทย จะลงพื้นที่การตรวจสอบการทำรังวางไข่ และนี่เป็นการตรวจสอบครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
รถเจ้าหน้าที่สองคันวิ่งขึ้นเนินเขา ด้านหน้ามีบ้านหลังเล็กๆอยู่ประปราย
การเข้าสำรวจไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องเดินเลาะป่าไปตามแม่น้ำ และบางช่วงต้องข้ามน้ำเข้าไป
เจ้าหน้าที่หลายคนกำลังเดินลงเนินที่ลาดชันใกล้แม่น้ำ
การสำรวจจึงจำเป็นต้องใช้เรือยาง แต่ในป่าลึกอุปกรณ์ทุกอย่างที่นำไปด้วย ต้องแบกเข้าไป รวมถึงเรือยางน้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัมลำนี้ วิธีที่สะดวกที่สุดคือการนำเรือยางลงแม่น้ำที่ใกล้ที่สุด แล้วค่อยพายเรือทวนน้ำขึ้นไป สมทบกับคณะสำรวจอีกส่วนที่เดินเท้าขึ้นไปรอ หลังใช้เวลาสูบลมสักพัก เรือยางก็พร้อมที่จะลงน้ำ
เจ้าหน้าที่ลากเรือลงน้ำและพายเรือไป
แม้การพายเรือทวนน้ำขึ้นไปในช่วงนี้ อาจจะไม่ลำบากนัก แต่การเดินทางยังคงมีอุปสรรคจากแก่งหินในแม่น้ำ เมื่อถึงแก่งก็ต้องเปลี่ยนจากการพายเรือ เป็นการลากเรือด้วยแรงคนทวนน้ำขึ้นไปแทน
เจ้าหน้าที่ลากเรือไปตามริมน้ำ เจ้าหน้าที่ขึ้นจากน้ำ
หลังจากผ่านอุปสรรคมาจนถึงพื้นที่เป้าหมาย คณะสำรวจก็แบ่งการทำงานออกเป็นสองชุด ชุดแรก เดินขึ้นไปบนเนินเขา ซึ่งเป็นที่ทำกินของชาวบ้าน โดยใช้โดรนบินหาร่องรอยการทำรังจากทางอากาศ
อ่าเดี๋ยวให้วอศูนย์ศูนย์นะงดการใช้แหวนสักสักระยะเพราะเดี๋ยวจะเอาอากาศยานขึ้น
รับทราบ
อ่าหกสิบหนึ่งครับ
เจ้าหน้าที่ประกอบอุปกรณ์การบิน และนำโดรนลำ เล็กๆบินขึ้นบนท้องฟ้า
ซึ่งตอนนี้เราก็ใช้อากาศยาน เป็นโดรนนะครับ บินขึ้นไปดูภาพด้านบนช่วยให้เรา เขาเรียกนะประหยัด คนที่จะครอบคลุมพื้นที่ได้คร่าวๆ นะครับ ในกรณีที่เราเห็นจุดที่ว่าอาจจะเป็นพื้นที่ที่เขาทำรังนะฮะซึ่งปกติแม่จระเข้ก็จะเปิดเป็นวงกว้างพื้นที่กว้างให้เราสามารถ เห็นได้ จากโดรนนะฮะแล้วเราก็ใช้คนเข้าไปสำรวจ ยืนยันละเอียดอีกทีหนึ่ง
เจ้าหน้าที่พายเรือยางในแม่น้ำ
ทีมสำรวจอีกชุด พายเรือเลาะไปตามริมน้ำ เพื่อมองหาร่องรอยที่จระเข้ขึ้นจากน้ำซึ่งอาจเป็นทางที่มันขึ้นไปทำรัง
ข้างบนเป็นยังไงบ้างครับ
ค่อนข้างรกค่อนข้างรกเดี๋ยวกำลังจะเตรียมตั้งฐานมี
อ่าทีมทีมนี้กำลังล่องเรือแล้วครับ เริ่มล่องเรือตามลำน้ำขึ้นไปเรื่อยๆ
ภาพบรรยากาศริมชายฝั่งแม่น้ำ
หลังสำรวจทางเรือได้ไม่นาน สำเนาเจริญสุขหรือครูเนา
ทางลง
หนึ่งในคนที่ร่วมสำรวจจระเข้ทุกปี ก็ขอลงจากเรือ
ไม่ถ้าเรา
เพื่อเดินตรวจสอบรอยริมชายฝั่ง โดยให้คนอื่นๆล่องเรือหาต่อไป เราล่องเรือมาจนถึงบริเวณที่จระเข้ทำรังเป็นประจำ แต่ ไม่พบร่องรอยการขึ้นลง
เจ้าหน้าที่มองไปตามริมชายฝั่งและพายเรือเลาะแม่น้ำ
คณะสำรวจ จึงเปลี่ยนเป็นการเดินเท้าตรวจหาร่องรอย
เจ้าหน้าที่คลานตามพื้นดินไปตามพุ่มไม้ เจ้าหน้าที่อีกคนยืนมองแม่น้ำ
ลูกไปทางนู้นไปต้องเราต้อง
หลังจากเดินหากันอยู่พักใหญ่
น้ำ
ครูเนา ที่เดินตามมาสมทบ ก็พบร่องรอยบางอย่าง
อย่างนี้คือไม่แน่ชัดเพราะว่าเราเราไม่เห็น รอยเล็บใช่ไหม แต่สันนิษฐานว่าใกล้เคียงเพราะว่า ไอ้พวกนี้มันท้องมันจะแบนใช่ไหมไม่เหมือนสัตว์ทั่วไปไง มันจะลูดท้องขึ้นไปเนี่ย มันจะลื่นมันจะเรียบ แต่ตรงนี้ก็น่าสงสัยว่าเพราะเพราะเรามันเลื่อมไง แล้วก็มันโดนฝนพอโดนฝนชับเนี่ยคือร่องรอยเล็บมันหาย
ภาพบนพื้นดินมีร่องรอยจระเข้
ค่อยดู
แต่รอยที่พบเป็นรอยเก่า ซึ่งหากเป็นทางที่จระเข้ขึ้นลงไปทำรัง น่าจะมีร่องรอยการเดินเป็นประจำ
ภาพบนพื้นดินมีร่องรอยจระเข้ ภาพสัตว์หลากหลาย ผืนป่า ลูกโลกวิ่งเข้ามาหน้าจอ ตัวหนังสือสีเขียววิ่งตามเรียงกันเป็น แก่งกระจานสู่มรดกโลก